ขอบคุณมากจริงๆนะทุกคนวันนี้ผมรับรู้เลยว่า ทุกคนมารอคอยนะครับรอคอยผมกับน้องตั้มที่จะมาร้องเพลงให้คุณได้ฟังในวันนี้มาตั้งแต่กี่โมงฮะ มาตั้งแต่เที่ยงเลยเหรอ ได้ดูเวลาปะได้ดูเวลาปะว่าเขาเขามากี่โมง รู้แล้วแต่อยากมารอ เคยถามตัวเองไหมว่าสิ่งที่ทำให้ ให้กับคนที่คุณรักเนี่ยสิ่งที่คุณมานั่งรอสิ่งที่คุณมาถือป้ายไฟให้เขาสิ่งที่คุณมา กรี๊ดมาทำปากงุบงับทั้งที่ร้องเพลงไม่เป็นอะไรเงี้ย กับเพลงที่ที่ศิลปินคุณร้องอะไรเงี้ยคุณคุณทำเพราะอะไรเคยเคยรู้ไหม ไม่ชัดเลยไม่ได้ไม่ได้ยิน ผมเองก็รู้สึกเหมือนกันครับว่า ทำไมทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่งให้กับเขาได้ฟัง มัน มันมีความหมายอ่ะมันมีความหมายมากกว่าการที่เรามา มายืนร้องให้ถูกเนื้อโอเคบางครั้งอาจจะมีผิดเนื้อซึ่งเยอะ แต่ถามว่าเรา เราร้องจากหัวใจของเรา นะครับ ทุกคำที่ผมร้องทุกคำที่ผมอยากสื่อสารให้ทุกคนแฟนๆทุกคนได้ฟังมันคือสิ่งที่ ออกมาจากข้างในนะครับไม่ใช่แค่ผมนะน้องตั้มนะครับพี่แก้มน้องโดมก็เหมือนกัน ทุกคนมีความสุขที่ได้ร้องเพลงให้คนได้ฟังนะครับผม และนั่น คือสิ่งต่างๆคือความรู้สึกจากใจที่ เราอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับเหมือนกับเพลงเพลงนี้ครับที่ถามว่า ทำไมทำไมเราถึงทำอย่างงู้นทำไมถึงทำแบบนี้ให้เขาทำไมถึงต้องมานั่งรอตั้งแต่เที่ยงหรือว่า ต้องมาลำบากทำให้ชีวิตตัวเองมันดูยากให้มันเหนื่อย แต่มีความสุขไหม
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่ามันไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม ที่คือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกครั้งก็พอ แต่สุดท้ายเธอต้องเปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม ที่บอกให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่มันคงเป็นชีวิตให้ฝังอยู่ในความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายดาย แม้ว่ายังไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี้มันคุ้มเพราะเธอคือจุดหมายดังๆและจะให้เธอ บอกรักเธอจนกว่าเธอจะยอม จะคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ แต่สุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน ขอบคุณความรักที่สวยงามนะครับผมอยู่ด้วยกันมา ขอบคุณจริงๆจากหัวใจนะฮะ ในวันที่เธอไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก รอนานแล้ว เธอคือความสุขของฉันแต่เธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ แต่สุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลาหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรัก
เอาละเอาละ